สวัสดีค่ะพี่น้องมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการของ Any Channel นะคะเลิกงานเรียบร้อยแล้วมาหาป้าแต๋วคือเก่านั่นแหละยุดตึกเล่าเล่าบอกว่ามื้อนี้มีแกงอ่อมไก่พี่น้องแกงอ่อมไก่นะคะ อันนี้คือดูชุดด้วยนะคะ อันนี้คือชุดไปทำงานเลิกงานมาแล้วก็จะมาหาเนี่ยอยู่นึกกินสู้พี่สู้น้องกินค่ะ แกงอ่อมไก่แบบแซ่บๆเดี๋ยวเขาไปเบิ่งวัตถุดิบแล้วก็ส่วนประกอบเลย อยากให้ทุกคนรอติดตามกันในคลิปนะคะ รับรองว่าทำตามแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะพี่น้องมานี่ก็มาเบิ่งเครื่องปรุงมานี่อ่อมไก่มานี่นี่
ผักมันหลายโพด
<laughs> อันกระเนื้อไก่เนื้ออกไก่ไก่ล้วนจ้าไก่จากแมคโครจ้าแล้วก็อันผักหลายหลายพี่น้องเบิ่งอันผักอัน นี่ กะละมังหนึ่ง ผักกวางตุ้งค่ะแบบที่นี่อัน กับผักซี่นี่แหละแล้วก็ยอดบักอื้อพอ <laughs> บักอื้อเก็บไว้อยู่ข้างๆนี่แหละผักอีตูแล้วก็เครื่องออมธรรมดานี่แหละจ้าใบบักกูดหัวซิงไข่ตะไคร้จ้าแล้วกับผักซี่แล้วกับป้าแต๋วกำลังตำเครื่องอยู่เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำอันตำข้าวเบื่อนี่แล้วตำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีหอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแห้งค่ะ แล้วก็ข้าวเบียร์อ่อมไก่แซ่บๆจ้ามื้อนี้มาเด้อ นี่ ล้วนไก่ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อันดับแรกนะจ๊ะ บัดนี้ก็ใส่เครื่องบัดนี้ ใส่เครื่องที่ตำไว้ก่อนอัน ตะไคร้ใบมะกรูดจ้า บัดนี้น้ำข้าวเบื่อค่อยใส่ที่หลังเนาะ
แม่นเอาแต่ของมา
ขัวลวน ให้หอมๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ให้ไก่สุกบัดนี้ก็ใส่ผักเลยค่ะพี่น้องมักผักยังก็ใส่เลยมื้อนี้เขาใส่ผักกวางตุ้งมื้อนี้ ผักประมาณนั่น หม้อหนึ่ง ผักหม้อหนึ่ง ใส่แบบบาน
กินแต่ผัก
กินถ้าผักเน้นผักมื้อนี้ เน้นผักล้วนๆเลยจ้าต้มผักมื้อนี้
เศรษฐกิจบ่ดีก็กินแต่ผักนั่นล่ะอย่าเพิ่งใส่เด้อ
กินแต่ผักเข้าเน้นผักเน้นผัก อ่ะวันนี้ผักก็เริ่มยุบบางส่วนแล้วล่ะวันนี้ปลาเตาก็ใส่น้ำข้าวเบียร์ค่ะ
น้ำข้าวเบียร์จักหน่อย
ต้องใส่น้ำข้าวเบียร์ได้พี่น้องมันค่อยสีแซ่บมันค่อยสีเป็นนัวๆแต่ว่าบางคนบ่มีเพิ่นก็ข้าวคั่วข้าวคั่วนี่ก็คั่วได้นี่
คั่ว คั่วเอง
<laughs> คั่วเองตำเองข้าว เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูมาจากกาฬสินธุ์นะจ๊ะมาจากทุ่งเบิกอีปุยลูกราชนีกูลอีปุย
ป้าดอีห่า
ป้าอีปุยเตือนไปอีปี อีปุยมันบ่กินผักซี่พี่น้องนะก็เลยต้องแยกมาส่วนพระองค์ต่างหาก ไฮโซ
หนู ลาว
อืมใส่ผักซีลาวไปนี่ขาดไปได้ได้ผักซีลาวมัน้ก็จะเป็นแกงออม
เอ ยผุดอะหอมกินผักชีลาวขึ้นมาเลยหอมเลยล่ะ
กินเนาะอันนี้เป็นกินแบบว่ากินออมของแท้เลยค่ะ
อืม
กินออมของแท้หิวข้าวแล้วบัดนี้
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเอาไปซิมกันบัดนี้หิวข้าวแล้ว ชิมค่ะ ค่ะพี่น้องโว้ยนี่ อันนี้แกงอ่อมเห็ด ตำบักแตงพระถาดหนึ่ง อืมส้มแสบอยู่ กินข้าวก้อนบัดนี้ นี่จ้ะพริกขัว
ดารานะ
เป็นดาราไม่
อืม
กูเป็นดาราไม่สังกัดนะ
เออมีลิขสิทธิ์นะ
ครับรสชาติแบบบ้านๆเลย ครับครับ ผักเนื้อ
อ้อยมัน
อันนี้พี่น้องนี่เด่นแต่งตัวงามๆค่ะไม่กินแกงอ่อม
ก็บอกกินขึ้นมูด้วยหรอ
นี่เดี๋ยว
อืม
เป็นอย่างนั้นน้ำเจ้าเนาะ
ครับ
เป็นทางข้างเจ้าได้มาเนี่ย
ตำหมักแตง อืม ครับผม ไปแหลกนัวครับ แสบแห้ง
มันโห เห็นแล้วเดี๋ยวมันแตก
อืม อิ่มแห้ง อ่อมไก่แซ่บแซ่บก็ตาบักแตงพี่น้องโจกคักแล้วบัดดิอืมเอาละครับพี่น้องค่ะหวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบนะคะยังไงเอ็ดดี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe ให้ดิฉันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะว่าเอ็ดดี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำเมนูอะไรเอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย